การสร้างสุขให้ตนเองนั้นบางทีก็ไม่ใช่เรื่องยากนัก การใช้ชีวิตแบบไม่เร่งรีบก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง เพื่อชีวิตที่มีความสุข ซึ่งเราสามารถเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยบันได 9 ขั้น บันไดขั้นที่ 1 ต้องรู้จักโฟกัสมากขึ้น และทำอะไรให้น้อยลง คือแทนที่จะทำหลายๆอย่างในเวลาพร้อมๆกัน ให้เลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว และเก็บเรื่องอื่นๆไว้ก่อน แล้วทำเป็นลำดับไป บันไดขั้นที่ 2 ต้องมีสติอยู่กับปัจจุบัน เพราะแค่ทำอะไรให้ช้าลงคงไม่เพียงพอ จะต้องมีสติ ไม่คิดฟุ้งซ่าน บันไดขั้นที่ 3 ใช้ชีวิตแบบโลเทคบ้าง ปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ไฮเทคทุกอย่างในช่วงวันหยุด และโฟกัสกับสิ่งที่อยากทำจริงๆมันเป็นการยากที่จะใช้ชีวิตแบบพอเพียง ถ้าเรายังวุ่นอยู่กับอุปกรณ์ไฮเทค บันไดขั้นที่ 4 หันไปใส่ใจเพื่อนฝูง ครอบครัวและคนรอบข้างให้มากขึ้น หมั่นแสดงความห่วงใยและเอื้ออาทรต่อกันด้วยความจริงใจ บันไดขั้นที่ 5 อย่าหมกตัวอยู่แต่ในห้องแอร์ ออกไปชื่นชมความงดงามตามธรรมชาติบ้าง ออกไปเดินเล่นในสวน ไปสูดอากาศบริสุทธิ์หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งบ้าง เช่น ไปเดินเล่น ไปว่ายน้ำ ไปขี่จักรยาน เพื่อให้ร่างกายได้สัมผัสกับสายลมแสงแดดบ้าง บันไดขั้นที่ 6 รับประทานอาหารให้ช้าลง ค่อยๆเคี้ยวเพื่อรับรู้ความอร่อยของรสชาติของอาหารบ้าง จะสร้างความรื่นรมให้กับชีวิต บันไดขั้นที่ 7 จะไปไหนก็ขับรถให้ช้าลง นอกจากจะช่วยลดความเครียดแล้ว ยังช่วยลดอุบัติเหตุด้วย เปิดเพลงเบาๆ หรือฟังธรรมะเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ บันไดขั้นที่ 8 มีความสุขง่ายๆ และรื่นรมกับทุกอย่างที่พบเจอ ไม่ว่าจะทำอะไร ขอให้ทำด้วยความสุขและความเต็มใจ แม้กระทั่งการล้างจานก็สามารถหาความรื่นรมได้ เพียงแต่เปลี่ยนมุมมองสมัย และจงเป็นน้ำครึ่งแก้วเสมอ สามารถเปิดรับสิ่งใหม่ๆได้ บันไดขั้นที่ 9 ขจัดความเครียดด้วยการสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เมื่อไรที่รู้สึกว่าเร่งรีบและเหนื่อยหอบ ลองสูดลมหายใจลึกๆให้เต็มปอดสัก 2-3 เฮือก รับรองว่าจะผ่อนคลายได้อย่างเหลือเชื่อ และถ้าจะให้ได้ผลยิ่งขึ้น ควรมีสติกับลมหายใจเข้าออก โดยกำหนดลมหายใจเข้าออกเพื่อให้จิตเป็นสมาธิ